กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Idealgroups Channel นะครับ เนื่องจากใน 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นทางคุณทามคุณติ้วนะครับ ได้พูดถึงเรื่องของพลาสติกชีวภาพ และก็เรื่องของการลดการใช้พลาสติกไปนะครับ วันนี้ครับกับผมนัทจะมาต่อในหัวข้อของการรีไซเคิลครับ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเคยสังเกตเรื่องของตัวเลขใต้ขวดพลาสติกมา หรืออาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ ยังไงก็ตามครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราชาว Ideal Group นะครับ จะได้นำคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอในทุกสัปดาห์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับ พลาสติกรีไซเคิลเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก และยังเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าอีกด้วย สมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกแห่งอเมริกาจึงได้กำหนดสัญลักษณ์มาตรฐานของพลาสติกยอดนิยมกลุ่มต่างๆไว้ ที่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ หรือที่เรียกว่ารีไซเคิลนั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่จะไปสู่กระบวนการแยกรีไซเคิลนะครับ ก็จะต้องมีการจำแนกและแยกประเภทขยะให้ดีเสียก่อนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านสามารถเริ่มทำได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแยกตามประเภทของพลาสติกนะครับ หรือถ้าหากไม่รู้ว่าประเภทที่เราใช้พลาสติกนี้เป็นประเภทไหน ก็สามารถสังเกตจากสัญลักษณ์ใต้ผลิตภัณฑ์ที่กระผมจะนำเสนอในวันนี้ได้ครับ แล้วก็มีการทำความสะอาดเศษพลาสติกเบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ครับ และที่สำคัญคือไม่มีการทิ้งสิ่งสกปรกลงในขวดพลาสติก รวมถึงไม่เขี่ยก้นบุหรี่ลงในขวดพลาสติกด้วยครับ เพราะจะทำให้มันไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันครับว่า 7 ประเภทพลาสติกนะครับที่เขียนอยู่ใต้ก้นขวดนะครับ เราจะสามารถนำไปรีไซเคิลแล้วจะได้กลับมาเป็นอะไรเป็นผลพลอยได้นะครับ เริ่มจากหมายเลข1ครับพลาสติก PET พลาสติก PET นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งจะมีชื่อเต็มว่าโพลีเอทิลีนนะครับเทเรฟเทเลตเป็นลักษณะของพลาสติกที่มีเนื้อเหนียว แล้วก็มีลักษณะโปร่งใส ประโยชน์ของพลาสติก PET นะครับที่เราเห็นได้ทั่วไปเลยก็คือใช้ทำเป็นภาชนะสำหรับใส่เครื่องดื่ม ใส่อาหารร้อน เช่นพวกขวดน้ำอัดลม ขวดน้ำทั่วๆไปเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์หลักนะครับก็คือทำเป็นพวกภาชนะและขวดน้ำดื่มครับ แล้วก็เมื่อนำกลับมารีไซเคิลนะครับ ก็จะได้เป็นพวกผ้านะครับ ขวดน้ำยาซักผ้า แล้วก็แผ่นลามิเนต ฟิล์มใสสำหรับห่อหุ้มวัสดุนะครับ เส้นใยพรมนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติก PET นะครับหรือหมายเลข1นั้นควรนำไปรีไซเคิลนะครับแต่ไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่ เพราะว่ามีไว้ให้ใช้สำหรับแค่ครั้งเดียว การใช้ซ้ำจึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการชะล้างนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตของแบคทีเรียในขวดได้เอาละครับมาสู่หมายเลข2นะครับ พลาสติก HDPE หรือชื่อเต็มๆก็คือโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นสูง High Density นั่นเองครับ ลักษณะคือเป็นพลาสติกที่ทนทานต่อสารทำละลายได้ดี มีลักษณะแข็งแรงมากกว่า และก็โปร่งแสงน้อยกว่าโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำครับ ประโยชน์ก็คือใช้ทำพวกขวดนม ขวดแชมพู ขวดน้ำยาซักผ้า เมื่อนำกลับมารีไซเคิลก็จะได้เป็นพวกของท่อ พาเลต ถังน้ำมัน ถังสำหรับหมัก หรือเป็นพวกกล่องใส่ภาชนะขนาดใหญ่ พลาสติก HDPE นะครับ เป็นพลาสติกรีไซเคิลและถือเป็นพลาสติกรูปแบบหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุด และคุ้มค่าในการรีไซเคิลพลาสติกครับ พลาสติก HDPE มีความทนทานสูง และไม่แตกหักเมื่อโดนแสงแดด หรือความร้อน หรืออากาศเย็นจัด ด้วยเหตุนี้เองพลาสติก HDPE จึงถูกนิยมนำมาใช้ทำเป็นพวกโต๊ะปิกนิก ไม้พลาสติก ถังขยะ ม้านั่งในสวน หรืออะไรก็ตามที่โดนแดดเลีย หรือสัมผัสกับอากาศนะครับ ก็จะไม่มีการย่อยสลาย และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ต้องการความทนทานเป็นต้นครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก HDPE นะครับ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่และรีไซเคิลได้ครับ หมายเลข 3 นะครับ พลาสติกประเภท PVC ที่เรารู้จักกันในเป็นพวกท่อ PVC นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Polyvinyl Chloride นะครับ ก็คือลักษณะจะเป็นพลาสติกที่ไอน้ำและอากาศซึมผ่านได้พอสมควรนะครับ แต่ป้องกันไขมันได้ดี และมีลักษณะใส ประโยชน์ก็คือใช้เป็นท่อหุ้มสายไฟนะครับ ท่อและข้อต่อปั๊มน้ำ สายยาง หรือทำพวกรองเท้านั่นเองครับ หลักๆก็คือใช้ทำพวกท่อแล้วก็พื้นนะ แล้วก็เมื่อนำมารีไซเคิลก็จะได้เป็นพวกท่อและข้อต่อกรวยจราจร รองเท้า ขวดน้ำยาซักผ้านะครับ หมายเลขที่ 4 ครับ low density polyethylene หรือ polyethylene ชนิดความหนาแน่นต่ำ ลักษณะคือเป็นพลาสติกที่ยืดหยุ่นได้ดี ทนทานมาก และทนต่อสารเคมี ประโยชน์คือใช้ทำเป็นถุงขยะ ถุงพลาสติก แล้วก็แผ่นฟิล์มห่ออาหารได้ครับ เมื่อนำมารีไซเคิลก็จะได้เป็นท่อหรือแผ่นฟิล์ม โดยพลาสติก low density หรือ LDPE ตัวนี้ครับ ถือว่ามีพิษน้อยกว่าพลาสติกชนิดอื่นๆนะครับ และปลอดภัยต่อการใช้งาน เมื่อนำกลับมาใช้งานใหม่พลาสติก LDPE จะใช้สำหรับไม้พลาสติก แผ่นจัดสวน ถังขยะ หรือกระเบื้องปูพื้นได้ครับ หมายเลขที่ 5 ครับ พลาสติก PP หรือชื่อเต็มก็คือ Polypropylene ลักษณะเป็นพลาสติกที่ไอน้ำซึมผ่านได้เล็กน้อยครับ แข็งกว่าโพลีเอทิลีนทนต่อสารไขมันและทนความร้อนสูงได้ ประโยชน์คือใช้ทำแผ่นฟิล์มครับ เส้นใยพรม ยานยนต์ของเด็กเล่น ผ้าใบกันน้ำ เชือกสายรัดบรรจุภัณฑ์ เมื่อนำกลับมารีไซเคิลก็จะได้เป็นถังหมักหรือพวกแผ่นสำหรับกรุผนัง พลาสติกโพลีโพรพิลีนนะครับ สามารถรีไซเคิลได้ผ่านโครงการรีไซเคิลริมทาง แต่มีเพียงแค่ 3% ของผลิตภัณฑ์พลาสติก PP เท่านั้นที่ถูกรีไซเคิลในสหรัฐอเมริกานะครับ พลาสติก PP หรือโพลีโพรพิลีนที่นำกลับมาใช้ใหม่ สำหรับลอกขอบแนวนอน กล่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ไม้กวาดถังขยะ และจำพวกถาดครับ หมายเลขที่ 6 ครับ พลาสติกโพลีสไตรีน หรือชื่อพลาสติก PS นั่นเองครับ โพลีสไตรีนเป็นพลาสติกที่ราคาไม่แพงนะครับ มีน้ำหนักเบา ขึ้นรูปได้ง่าย ใช้งานได้หลากหลาย มักใช้ทำถ้วยใส่เครื่องดื่มโฟมแบบใช้แล้วทิ้ง หรือภาชนะบรรจุอาหารแบบฝาพับ กล่องใส่ไข่ ช้อนส้อมปิกนิกที่เป็นช้อนส้อมพลาสติก หรือผลิตภัณฑ์บรรจุโฟม เนื่องจากโพลีสไตรีนนะครับมีโครงสร้างที่อ่อนแอ และมีน้ำหนักเบามาก จึงแตกตัวได้ง่าย และกระจายตัวได้ง่ายในสภาวะแวดล้อมทางธรรมชาติครับ ชายหาดทั่วโลกมีเศษโพลีสไตรีนเกาะอยู่ตามชายฝั่งเป็นจำนวนมากครับ และสัตว์ทะเลจำนวนนับไม่ถ้วนนะครับ ได้กินเศษพลาสติกชนิดนี้เข้าไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากมายมหาศาลนะครับของธรรมชาติ และหมายเลขสุดท้ายครับคือหมายเลข 7 หรือที่เรียกกันว่าอื่นๆนะครับ ลักษณะคือเป็นพลาสติกหลายชนิดมาผสมกัน แต่ไม่ใช่ 6 ประเภทก่อนหน้านี้ครับ มีความแข็งสามารถใช้ซ้ำได้ทนต่อความร้อน กรด และแรงกระแทกได้ดี การใช้งานนะครับนำมาใช้ในการผลิตปากกา ขวดนมเด็ก หมวกนิรภัย ไฟจราจร ป้ายโฆษณาได้ครับ และหลังการรีไซเคิลนะครับ สามารถนำไปผสมกับพลาสติกชนิดอื่นๆนะครับ แล้วรีไซเคิลต่อให้กลายเป็นพวกท่อ น็อต ล้อ พาเลต และเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในกลางแจ้งได้เป็นต้นครับผม พลาสติกที่ย่อยสลายได้รุ่นใหม่นะครับ ก็คือทำจากโพลิเมอร์ชีวภาพ เช่นจำพวกแป้งข้าวโพดกำลังได้รับการพัฒนาเพื่อทดแทนโพลีคาร์บอเนต สิ่งเหล่านี้รวมอยู่ในหมวดหมู่หมายเลข 7 ครับ ซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคสับสน พลาสติกที่ย่อยสลายได้เหล่านี้มีอักษรย่อนะครับอยู่ด้านล่างใกล้กับสัญลักษณ์รีไซเคิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PLA PHA พวกนี้ บางคนอาจพูดได้ว่าย่อยสลายได้ พลาสติกหมายเลข 7 ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะครับ เว้นแต่จะมีรหัสที่ย่อยสลายได้ทาง PLA ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหมายเลขทั้ง 7 ประเภทนะครับของพลาสติกที่อยู่ตามก้นขวดนะครับ ท่านผู้ชมนะครับจะได้ทำการรีไซเคิลและแยกขยะประเภทพลาสติกได้อย่างเหมาะสมนะครับผมยังไงวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับทาง Ideal ขอรบกวนท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราในการทำคลิปใหม่ๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าๆครับผมสวัสดีครับ